ถูกคนที่เราเกลียด เกลียดเราทำร้าย เจ็บหนักสักเท่าไหร ยังพออดทน แต่เจ็บที่ไม่เตรียมใจ ไม่มีเหตุผล เจ็บจากคนข้างๆเราทั้งคน มันเจ็บเหมือนตาย อุตส่าห์ไว้ใจ ให้รักให้ความสำคัญ แล้วเธอหัก หลัง กัน เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าฉันเหมือนคนที่ไม่มีตา แท้จริงเธอไม่เคยผูกพัน แท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้นใจไม่รู้ตัว ไม่เคยหวาดระแวงใดๆ เพราะไว้ใจจนตามัว ที่ดูดีที่จริงชั่วที่แท้คนใกล้ตัว สุดท้ายแล้วน่ากลัวที่สุด เกลียดความลับใดๆที่เธอปิดบังฉัน เกลียดตัวเองที่รู้ไม่เท่าทันว่าเธอเกลียดมากมาย อุตส่าห์ไว้ใจ ให้รักให้ความสำคัญ แล้วเธอหัก หลังกัน เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าฉันโง่จนน่าเวทนา แท้จริงเธอไม่เคยผูกพัน แท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้นใจไม่รู้ตัว ไม่เคยหวาดระแวงใดๆ เพราะไว้ใจจนตามัว ที่ดูดีที่จริงชั่วที่แท้คนใกล้ตัว
สนับสนุนโดยให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิตไทยประกันชีวิต
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สุดท้ายแล้วน่ากลัวที่สุด
การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า แลคตาซอยงาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำหอมงาดำ อร่อยมาก
แท้จริงเธอ
อืม เอย โอ๊ยทำไม ฮะ นี่มันสายแล้วนี่ ฉันต้องไปโรงเรียนแล้วไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ยอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ เฮ้ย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 ตายแล้วต้องไปโรงเรียนเนี่ยทำไมถึงทำอย่างนี้ฉัน เมื่อคืนดูหนังดึก เฮ้ยรีบไปแต่งตัวดีกว่า ทีหลังฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ครูจะด่าไหมเนี่ย นี่มันใกล้ชั่วโมงแรกแล้วนะ โอเคโอเค แต่งตัวเสร็จแล้วรีบไปโรงเรียนเลยดีกว่า รีบขี่จักรยานไปเลย ตายแล้วโดนครูว่าแน่เลยฉันเนี่ย โอ้ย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 ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยขี่จักรยานไปดีกว่า ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีรถไหมต้องดูรถก่อน ดูซ้ายดูขวา โอเคไม่มีรถรีบไปเลยดีกว่า ที่หลังอะนะที่จะไม่ทำอย่างนี้อีกอะ นอนดึกตื่นก็สายฉันเนี่ย เพื่อนมัน มันนี่ฉันตายแน่เลยมันด่าฉันตายแน่เลยฉันมาสายคนสุดท้ายของโรงเรียนแล้วเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว ตายแล้วโอ๊ยรีบจอดจักรยานดีกว่าแล้วก็รีบเข้าเรียนเลย เฮ้ย จอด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 ตรงนี้แหละเนี่ยที่จอดจักรยาน ลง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 รีบวิ่งเลยฉัน เดี๋ยวครูด่าไหมเนี่ยครูจะเข้าก่อนเวลาหรือเปล่าอ่ะเนี่ย เฮ้ย ครูจะเข้าก่อนเวลาไหมอ่ะนี่มันใกล้ชั่วโมงแรกแล้วนะใกล้คาบหนึ่งแล้ว เอิมเดี๋ยวนะ ฉันจะต้องดู ลาดราวก่อน ว่าครูจะมาหรือยังเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรหรอก เดินทำเป็นเดินแบบ เดินช้าๆทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ เอิมฉันก็กล้ากลัวๆไม่กล้าเข้าห้องอ่ะเดี๋ยวต้อง ใช่ประตูมีหน้าต่างนี่ ฉันดูก่อนแอบดูแอบดู ว่าครูมาหรือยัง เฮ้ยแอบอุ้ย อุ้ยครูมายังอ่ะอุ้ยครูไม่มาที เฮ้ย ปลอดภัยสบายใจหายห่วง อืม เอาล่ะงั้นฉันรีบเข้าเรียนก่อนที่ครูจะมาดีกว่ารีบเข้าห้องเลย สวัสดีจ้าเพื่อนทุกคนฉันมาแล้ว โอ้ยแกนะ เฮ้ยมาสายทุกวันเลยเมื่อคืนทำอะไรเหรอจ้าเพื่อน พวกแกฉันขอโทษทีเมื่อคืนฉันดูซีรีส์ดึกเลยอ่ะฉันก็เลยมาสายอ่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองทีหลังอย่าดูซีรีส์ดึกนะจ๊ะ ใช่ใช่ใช่อย่าดูซีรีส์ดึก ใช่ โอ้ยไม่ดูแล้ว อืม ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วฉันสัญญา เออพวกแก เดี๋ยวนี้ฉันขอถามอะไรหน่อย ชมรมมีชมรมอะไรบ้างหรอที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนาะ ก็ชมรมอะไรล่ะแกก็ชมรมนาฏศิลป์ยังไงล่ะ ฮ่าฉันไม่อยากเข้าหรอกฉันมีชมรมอยู่แล้ว ฮะ ชมรมนาฏศิลป์อย่างนั้นเหรอ ว้าว งานถนัดฉันเลย ฉันชอบรำมาตั้งแต่เด็กๆ ฉันไปสมัครดีกว่า พักสิบนี้ โอเค อันนี้แค่พักสิบนาทีเฉยๆนะ ครูให้พักน่ะ เอิมรีบไปสมัครตอนนี้เลยดีกว่า เพื่อนเขาบอกว่าอยู่ชั้นสองหรือสามนี่แหละจำไม่ได้ ขึ้นไปดูที่ ครูชื่ออะไรแล้วนะ เอิมฉันจำชื่อครูไม่ได้อ่ะ เอิมโอ้ยเพื่อนไปพักกันหมดละ อ๋อ ชื่อครูศรีนวลจำได้แล้ว ครูศรีนวลไปสมัครที่ครูศรีนวลที่ชั้นสามแน่เลย โอเค ชั้นสามชั้นสามฉันเคยเห็น ห้องนั้นอยู่ชั้นสามนี่ห้องสมัคร โอเคไป ขึ้นไป รีบขึ้นไปดีกว่า โอ้ย เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าเธอน่ะ ฮะ เออ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วยนะ เมื่อกี้ฉันเดินไม่ดูตาม้าตาเรือน่ะ หนูก็เหมือนกันค่ะ หนูก็ต้องขอโทษรุ่นพี่ด้วยนะคะ หนูเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเหมือนกัน ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันยกโทษให้ แล้วน้องมาทำอะไรตรงนี้เหรอ หนูมาสมัครชมรมนาฏศิลป์นะคะ หนูขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
มีอะไรเหรอจ๊ะถึงมา หาฉันถึงที่นี่
หนูจะมาสมัครชมรมนาฏศิลป์ค่ะ
ได้มีเก้าอี้หลังฉันไปหยิบมานั่งสิ
โอเคค่ะ ครูจะให้หนูทำอะไรต่อหรือคะ
เซ็นชื่อ
เสร็จแล้วค่ะครู
ตอนเย็นนี้มาซ้อมรำที่ห้องนาฏศิลป์นะ ไปได้
ค่ะครูขอบคุณมากเลยนะคะ หุยได้รำแล้วฉันครูจะได้รำเพลงอะไรนะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันตอนเย็นสิ ตอนนี้ฉันรีบไปเข้าเรียนก่อนดีกว่า <laughs> ดีใจจัง
นี่แกจะไปไหนฮะยาราตรี
กลับบ้านฉันจ้ะ แกอย่ามายุ่งเลย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เจนจินตรา
หน่อยนึงนี่ไม่ฉันตบสักทีไหมฮะ
เอาเลย มาสิ <laughs> ไม่กล้าหรอสิ
หน่อยยาราตรีมาท้าทายฉันเหรอบังอาจนะ เดี๋ยวจะเจอดีจริงแน่แกเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดอีกกลับบ้าน เฮ้ยแต่ตอนนี้เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ฉันปวดฉี่เนี่ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวล้างมือล้างหน้า แล้วก็ไปได้ละ ดูกระจกนิดนึง
ฮะคราวนี้แหละเอราตรีเอ้ยจะได้ตายทั้งห้องน้ำแน่
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเหงื่อแตกเต็มหมดเลย ช่วยด้วย
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพัน แท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้นใจไม่รู้ตัว ไม่เคยหวาดระแวงใดๆ เพราะไว้ใจจนตามัว ที่ดูดีที่จริงชั่ว